สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะเอ่อก็อยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ อาหารเป็นพิษนี่ก็เป็นเอ่อ อาการที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนเลยนะคะทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เอ่อ เราก็มักจะคุ้นเคยกันนะคะพอสมควรเลยอาหารเป็นพิษเนี่ยจริงๆเราก็เกิดจากการที่ เอ่อเราได้ไปทานอาหารนะคะหรือไปดื่มน้ำที่มันมีการปนเปื้อนจากเชื้อโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรียนะคะหรือสารพิษต่างๆหรือสารเคมีต่างๆนะคะ ที่เราพบกันมากๆเลยเนี่ยสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของอาหารนะคะที่มักจะเป็นอาหารที่ ไม่สะอาดนะคะอาจจะแบบปรุงไม่สุกนะคะสุกๆดิบๆนะคะหรืออาจจะเป็นอาหารที่อาจจะปรุงไว้นานแล้วนะคะทำเสร็จนานแล้วแล้วก็ วางทิ้งเอาไว้นะไม่ได้ไม่ได้เก็บให้ดีไม่ได้แช่ตู้เย็นนะหรือไม่ได้นำมาอุ่นก่อนรับประทานอันนี้ก็จะทำให้พวกเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสอะไรอย่างเงี้ยเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษนะคะเราก็มีเชื้อโรคแล้วก็พวกสารพิษต่างๆนี้มันก็เข้าสู่ร่างกายได้นะแล้วก็ตรงไปยังกระเพาะอาหารไปยังลำไส้ก็ทำให้ เอ่อมีอาการอาหารเป็นพิษได้ ทีนี้อาการของอาหารเป็นพิษนะคะถึงถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เราพบเจอกันนะคะก็คือมันจะไม่ก็ไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สร้างปัญหาให้กับคนที่เป็นเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเราก็จะพบได้พอสมควรเหมือนกันกับผู้ป่วยที่เอ่อเริ่มต้นจากอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษแล้วก็เอ่อ ไม่หายนะทานยาก็ไม่หายแล้วก็มีอาการรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งเอ่อต้องไปพบแพทย์นะคะหรือว่าเป็นมีอาการเอ่อแทรกซ้อนร้ายแรงนะคะทีนี้เอ่อเราก็วันนี้เราก็คงจะมาดูกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ อาหารเป็นพิษแบบเอ่อลงรายละเอียดลึกนิดนึงนะคะว่า เอ่อจริงๆแล้วก็บ้านเราเนี่ยความที่เราบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนี่ยมันก็มีเอ่อโอกาสมากๆเลยที่จะทำให้เกิดพบเจออาหารเป็นพิษได้ง่ายนะคะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าจริงๆอาหารเป็นพิษเนี่ยค่ะเขาก็แบ่งออกมาเป็นเอ่อรูปแบบหลักๆอยู่สอง สองประเภทนะคะสองประเภทแบบแรกก็คือก็คือจริงๆก็คืออาหารเป็นพิษที่ไม่รุนแรงหรือเป็นอาการท้องเสียที่ไม่รุนแรงอะค่ะ นะคะก็คือเชื้อโรคที่มันเข้าไปสู่ร่างกายจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะมันก็จะอยู่ในเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหารในลำไส้เล็กที่ไม่ได้กระจายไปทั่วร่างกายนะคะแต่ก็สิ่งที่อาจจะทำให้พบได้มากก็คือว่าอ่อนเพลียขาดน้ำอะไรเนี่ยนะคะอาการของโรคท้องเสียที่ไม่รุนแรงเนี่ยนะคะก็คือ ก็ ก็เชื่อว่าทุกคนเป็นอะนะคะเอ่อก็จะมีเริ่มอาจจะเริ่มจากอาการท้องเสียแน่นอนนะคะถ่ายเหลวนะคะถ่ายเป็นน้ำนะคะแต่ก็อาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดเป็นมูกเลือด นะคะแล้วก็อาจจะบางคนก็จะมีอาการผะอืดผะอมคลื่นไส้นะคะอาเจียนติดต่อกันหลายครั้ง แล้วก็อาจจะมีอาการปวดท้องแบบบิดบิดเกร็งนะคะเป็นพักๆนะคะเนื่องจากว่าลำไส้มันบีบตัวนะคะแต่ว่าคือระดับการปวดก็อาจจะแบบพอทนได้ไม่ได้มากนะก็ปวดตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ไม่อยากทานอาหารนะคะเบื่ออาหารแล้วก็ถ้าเป็นมากหน่อยก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะวิงเวียนศีรษะหมดเรี่ยวหมดแรงกันก็มีนะคะแล้วก็ซึมนะมือเท้าเย็นนะอาจจะเป็นไปได้ปากแห้งอันนี้ก็เพราะว่าขาดน้ำนะคะ แล้วก็ปัสสาวะน้อยนะคะปัสสาวะน้อยอาจจะแบบ เอ่อน้อยมากเพราะว่ามันสูญเสียน้ำไปหมดแล้วนะคะอันนี้อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยรุนแรงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของอาหารเป็นพิษหรือท้องเสียที่รุนแรงเนี่ย นะคะอันนี้ก็จะ เอ่อเป็นลักษณะของการที่พวกเชื้อโรคที่มันไปส่งผลกระทบต่อพวกเอ่อลำไส้ต่างๆเยื่อบุลำไส้ต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะแทรกซึมเชื้อโรคเข้าแทรกซึมเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดได้นะอันนี้ก็อาการที่พบเจอนะคะก็อย่างเช่นคือท้องเสียอย่างหนักเลยนะคะหรือบางทีถ่ายเป็นมูกเลือดเลยนะคะแล้วก็ อาจจะมีอาเจียนออกมาหรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือดเมื่อกี้อย่างที่บอกนะแล้วก็ปวดท้องรุนแรงมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่ลดลงเลยแหละนะคะแล้วก็เอ่อคลื่นไส้อาเจียนจนนานกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วก็เริ่มต้นมีมีที่จะมีไข้นะคะไข้สูงเกินสามสิบแปดองศา เอ่อปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะเอ่อขาดน้ำนะคะขาดน้ำทั้งในเรื่องของอ่ากระหายน้ำปากแห้งปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะสีเข้มแล้วก็จะส่งผลถึงเรื่องของการเต้นของหัวใจที่เต้นเร็วนะคะอ่อนเพลียหน้ามืดนะคะเป็นลมได้นะคะหน้ามืดตามัวแบบมองไม่เห็นชัดเลยนะคะแล้วก็ เออมันจะส่งผลไปถึง ความดันโลหิตต่ำด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องของการอาหารเป็นพิษที่ค่อนข้างรุนแรงทีนี้กลุ่มเสี่ยงของของการที่จะ เอ่อต้องดูดูแลและระวังเป็นพิเศษเลยที่เราควรจะ ระมัดระวังไม่ให้เอ่อกลุ่มเหล่านี้เกิดเอ่อภาวะอาหารเป็นพิษนะคะมีใครบ้างแน่นอนค่ะกลุ่มแรกเลยก็คือผู้สูงอายุนะคะตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป สตรีมีครรภ์นะคะหรือเด็กที่อายุน้อยกว่าห้าปีนะคะแล้วก็ ผู้ป่วยที่มีภาวะของภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะอย่างเช่นเอ่อมีโรคโรคภูมิแพ้ภูมิตัวเองหรือเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งหรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะหรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังต่างๆเช่นโรคหัวใจลำไส้อักเสบเรื้อรังเบาหวานไตอะไรพวกนี้นะคะกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่เราควรจะต้องระมัดระวังป้องกันไม่ให้เอ่อมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาหารเป็นพิษทีนี้วิธีการป้องกันนะคะวิธีการป้องกันทำยังไงได้บ้างแน่นอนมันก็เอ่อเข้าใจได้ง่ายเลยนะคะเพราะเชื้อโรคนี้มากับอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังอันแรกก็คือในเรื่องของการ ความสะอาดนะคะของอาหารที่รับประทานเข้าไปและน้ำดื่มต่างๆเครื่องดื่มต่างๆนะคะ นอกจากนั้นเราก็ควรจะต้องดูในเรื่องของความสะอาดอื่นๆด้วยเช่นล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะหรือล้างมือหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะคะอย่างพวกภาชนะในการบรรจุอาหารเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทานที่บ้านหรือไปทานร้านอาหารเนาะจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูให้ให้สะอาดนะคะอันนี้ก็โดยเฉพาะอย่างร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดไปร้านไหนที่ไม่คุ้นเคยนะก็ก่อนทานอาหารก็เอากระดาษทิชชู่นะคะเช็ดจานช้อนส้อมแก้วน้ำเพื่อให้เกิดความสบายใจนิดหนึ่งว่ามันสะอาดแล้วนะคะ อย่างน้ำดื่มนะคะก็ต้องดูน้ำดื่มที่สะอาดนะคะบรรจุขวดที่ ปิดสนิทนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นน้ำน้ำดื่มอาจเพื่อให้ความมั่นใจก็อาจจะต้มสุกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่เป็นอาหารค้างคืนนะคะคือทานไม่หมดแล้วก็เอาวางทิ้งเอาไว้ไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็นหรือแม้กระทั่งบางทีเก็บใส่ตู้เย็นนะบางทีมันก็บูดเสียได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะพวกอาหารที่มีส่วนผสมของกะทินะคะหรือแบบมีส่วนผสมของนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเก็บไม่ดีมันก็จะเสียได้ง่ายเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าพวกอาหารที่บางทีอาจจะ ดูแล้วเป็นอาหารแห้งที่ไม่ได้เสียอะไรง่ายๆแต่วางไว้ข้างนอกห้องอุณหภูมิธรรมดาแล้วปรากฏว่ามีมดมีแมลงสาบมีหนูแมลงวันมาตอมอันนี้ก็ ส่งผลทำให้เกิดเชื้อโรคได้เหมือนกันนะคะ พวกผักผลไม้อันนี้ก็เป็น จุดเสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะบางทีผักผลไม้ที่เก็บมาจากไร่จากสวนจากฟาร์มอะไรต่างๆที่บางทีมันปนเปื้อนเชื้อโรคมาเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ล้างให้สะอาดก่อนรับประทานเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดใครชอบทานผลไม้นะคะ ใครชอบทานสลัดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คืออย่าไว้อย่าอย่านิ่งนอนใจบางทีซื้อมาจากร้านคิดว่าเอ้ยเขาคงล้างมาแล้วแหละนะคะทานส้มตำอย่างเงี้ยมีผักแนมมา ก็ล้างซะอีกทีก่อนรับประทานก็เพื่อความสบายใจนะคะแล้วก็ เวลาเก็บอาหารนะคะก็แยกนะอาหารดิบอาหารสุกเนี่ยค่ะก็คือแยกออกจากกันอย่าเก็บปนกันมันก็จะเป็น ความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนเชื้อโรคได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสมมติว่าเป็นอาหารที่เราซื้อมาแบบปรุงสุกแล้วหรืออาหารที่แบบสำเร็จรูปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก่อนมานำมาทานเนี่ยนะคะก็แนะนำให้อุ่นซะก่อนอุ่นร้อนซะก่อนนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะพวกอาหารบรรจุกระป๋องทั้งหลายนะคะที่เอ่อคือไม่ใช่บอกว่าไม่ให้ทานนะแต่ว่าก็คือดูว่าที่หนึ่งคือว่าอาหารที่บรรจุกระป๋องหมดอายุหรือยังนะคะบางทีเราเก็บไว้จนลืมเลยเนาะหรือว่าบางทีกระป๋องดูว่ามีรอยบุบรอยรั่วขึ้นสนิมหรือเปล่านะคะ อาหารที่บางทีเอ่อทำแบบลักษณะของถนอมอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างเช่นพวก อาหารบรรจุปี๊บเนาะอันนี้ก็คนไทยชอบทานนะคะหน่อไม้ปี๊บหน่อไม้ดองผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนจะรับประทานเนี่ยก็ดูให้ดีนิดนึงอาจจะแบบทำความสะอาดแล้วก็ต้มสุกก่อนที่จะรับประทานหรือเอามาแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายนะที่อาจจะผลิตไม่ได้มาตรฐานเช่นพวกลูกชิ้นไส้กรอกแหนมหมูยออันนี้เราก็เคยเห็นเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์พอสมควรนะคะว่าบางโรงงานเนี่ยมันเป็นโรงงานที่แบบผลิตแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานอันนี้ทานเข้าไปก็อาจจะเกิดอาหารเป็นพิษได้เช่นกันนะคะ อาหารอีกประเภทหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะก็คือพวกอาหารทะเลนะคะอาหารทะเลนี่เสียง่ายมากๆเลยนะโดยเฉพาะอาหารทะเลที่ทานสดนะคะเช่นกุ้งแช่น้ำปลาหอยลวกหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เป็นเหตุให้ให้อาหารเป็นพิษกันได้บ่อยมากเราก็เจอเจอกันประจำนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ หรืออาหารสุกๆดิบๆนะคะเช่นพวกลาบก้อยที่ใส่พวกเลือดสดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่แนะนำให้ทานเลยนะคะอันนี้ก็ไม่ควรจะทานหรือพวกเอ่อของหมักดองทั้งหลายผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่มปลาร้าปูดองปูเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นแหล่งรวมของของเชื้อโรคเลยเหมือนกันนะคะหรือก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดทั้งหลายด้วยนะคะเผ็ดจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดหรือใส่ผงชูรสมากๆนะคะ เอ่อเวลาที่รับประทานอ่ะก่อนที่จะตักอาหารเข้าปากเนี่ยแนะนำนิดนึงว่าสังเกตความผิดปกติของอาหารนั้นๆนิดนึงนะคะดูว่าสีกลิ่นรสลักษณะของอาหารมันมันไม่เหมือนเดิมไหมมันแตกต่างไปไหมนะคะหรือการเลือกรับประทานพืชบางชนิดที่มันมีพิษนะคะอันนี้เราก็พบเจอกันบ่อยเห็นข่าวกันบ่อยเช่นพวกเห็ดมีพิษนะคะบางอย่างนะคะหรือบางที เราไม่รู้นะอาหารที่มีสารหนูหรือมีสารประหลอดที่ปนเปื้อนนะคะหรือแม้กระทั่งแมลงวันตอมเนี่ยนะอันนี้ก็ต้องก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็พวกใครที่ชอบแช่อาหารสดแช่แข็งนะคะในตู้เย็นในช่องในช่องแช่แข็งอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เอามาเอ่อทำอาหารปรุงอาหารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเอ่อ บางทีเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติก็อาจจะทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้นะคะอันนี้อาจจะต้องเอามาต้มให้ให้สุกให้ดีก่อนเอามารับประทานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในกรณีที่ สมมติว่าเราอยากจะไปซื้ออาหารสดนะคะหรืออาหารทะเลเนี่ยตามพวกเอ่อร้าน ริมทะเลนะคะหรือซื้ออาหารแช่แข็งมาจากสถานที่ไกลๆเวลาเราซื้อมากะว่าเออจะเอากลับมาทานที่บ้านเนี่ย เอ่อก็ควรจะต้องจัดเตรียมพวกภาชนะในการเก็บรักษาให้ดีนะบางทีเอ่อไปซื้อแล้วเราก็ไม่ได้เอากล่องโฟม มาแช่พวกน้ำแข็งแล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ยบางทีเวลามาถึงกลับบ้านแล้วเนี่ยบางทีมันเน่ามันเสียได้นะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นข้อแนะนำต่างๆนะคะที่ที่อยากจะแนะนำว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของ โอกาสที่จะทำให้ความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้เมื่อกี้เราบอกไปแล้วข้อควรระวังนะคะในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาหารเป็นพิษทีนี้เรามาดูว่า อาหารเมนูอาหารอะไรที่เราควรจะต้องระมัดระวังนิดนึงและมีความเสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษนะคะ อันแรกก็คือเมื่อกี้ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะคือพวกอาหารทะเลที่เป็นอาหารทะเลสุกๆดิบๆเช่น เออพวกยำต่างๆเนาะยำทะเลยำหอยแครงยำกุ้งเต้นยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นยำอาหารทะเลที่มันไม่สุกนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือแม้กระทั่งอาหารทะเลสดที่เอามา ทานนะอย่างเช่นเนื้อปูอย่างเงี้ยโอ้เนื้อปูนี่เป็นอะไรที่เสียได้ง่ายๆเลยนะคะข้าวผัดปูอย่างเงี้ยนะคะถ้าเก็บไม่ดีก็เสียนะคะหรือแม้กระทั่งเนื้อปูที่ที่ทานไม่หมดหรือหรือเนื้อปูที่ไม่สดอย่างเงี้ยนะคะบางทีทานไปก็ท้องเสียได้นะคะ พวกอาหารสุกๆดิบๆเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะหรืออาหารที่ทำจากกะทิทั้งหลายนะเช่น ขนมจีนแกงไก่ขนมจีนน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พวกส้มตำเนาะที่ใส่ปลาร้าใส่ของดองใส่ปูดองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอันนึงอาหารอีกประเภทนึงก็คือพวกข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ก็เสียง่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็พวกสลัดผักบางทีสลัดผักที่แบบเราซื้อมาแล้วเราทานไม่หมดเราเก็บไม่ดีนะโดยเฉพาะพวกผักที่มีธัญพืชนะคะตอนนั้นพ่อเคยบอกไปแล้วว่าอย่างพวกธัญพืชเนี่ยมันก็ขึ้นราได้ง่ายมากเลยบางทีทานไปก็ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ อันนี้ก็ก็เจอได้บ่อยมากๆเลยก็คือพวกน้ำแข็ง น้ำแข็งที่เราทานตามร้านอาหารต่างๆบางทีมันผลิตไม่ได้มาตรฐานหรือแม้กระทั่งพวกเวลาเราซื้อน้ำดื่มน้ำชงนะคะตามร้านริมทางอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีเราไม่รู้หรอกนะคะว่าน้ำแข็งที่เขาเอามาเนี่ยแหล่งผลิตมันเป็นยังไงมันสกปรกมันปนเปื้อนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราเกิดเป็นอาหารเป็นพิษแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เรา เอ่อไปพบคุณหมอแล้วเนี่ยคือบางที เอ่อคุณหมอเขาก็ต้องวินิจฉัยก่อนนะคะว่าไอ้ตัวอาการอาหารเป็นพิษหรือท้องเสียของเราเนี่ยมันมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ วิธีการที่คุณหมอเขาจะวินิจฉัยมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะเริ่มต้นจากการตรวจอาจจะตรวจหาเชื้อในห้องในห้องปฏิบัติการนะอย่างเช่นตรวจเลือดนะคะตรวจปริมาณแอนติบอดีในเลือดนะคะในกรณีของผู้ป่วยที่อาจจะมีอาการรุนแรง มากๆเลยนะคะทั้งอาเจียนทั้งท้องเสียทั้งขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ต้องดูในเรื่องของเอ่อปริมาณของเกลือแร่ในเลือดแล้วก็ตรวจการทำงานของไตด้วยนะคะหรือเราก็เพื่อจะดูความเสี่ยงของการติดเชื้อที่อาจจะแบบส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งบางทีก็ตรวจอุจจาระด้วยนะคะดูว่าอุจจาระของผู้ป่วยเนี่ยมีติดเชื้ออะไรนะติดเชื้อแบคทีเรียก็ต้องรักษาโดยทางหนึ่งติดเชื้อไวรัสเชื้อราหรือปรสิตอันนี้ก็ต้องรักษาไปตามตามเชื้อที่ติดนะคะอันนี้ก็ตรวจไว้เพื่อที่จะดูว่าเราควรจะต้องรักษายังไงนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ผู้ป่วยที่มีอาหารเป็นพิษที่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะส่วนใหญ่ก็คุณหมอท่านก็จะให้รักษาแบบประคับประคองไปนะคะคือว่าให้ดื่มน้ำมากๆนะอาจจะให้ทานยาฆ่าเชื้อนะคะหรือแม้กระทั่งให้ดื่มพวกเกลือแร่นะคะแล้วก็อาจจะถ้าใครปวดท้องก็ให้ยาแก้ปวดท้องคือรักษาตามอาการนะคะใครคลื่นไส้ก็ให้ยาแก้คลื่นไส้ใครมีไข้ก็ก็ให้ยาลดไข้นะคะ จริงๆแล้วถ้าในกรณีที่ มีภาวะอาหารเป็นพิษที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยเราก็สามารถดูแลตัวเองได้นะเช่นก็พักผ่อนนะคะนอนพักซะนะคะแล้วก็พยายามดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะจิบน้ำบ่อยๆหรืออาจจะดื่มพวกน้ำเกลือแร่นะคะเอ่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียน้ำนะคะพวกน้ำน้ำเกลือแร่นี่ก็จิบได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็อาจจะต้อง ในกรณีที่ท้องเสียไม่มากนะคะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาก็ได้คือเราก็ปล่อยให้พวกเชื้อโรคเนี่ยมันถ่ายออกมานะคะขับสารพิษออกจากร่างกายซะแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะหยุดเอง นะคะถ้าในกรณีที่ท้องเสียมากมากจนกระทั่งคิดว่าไม่มีแรงแล้วก็อาจจะต้องรับประทานยาฆ่าเชื้อนะคะยาหยุดถ่ายนะคะอันนี้ก็ไม่ควรจะ ทานเองนะคะอันนี้ก็ต้องไปถามคุณคุณหมอหรือว่าให้ให้เภสัชกรที่ร้านขายยาแนะนำนะคะ แล้วก็อาหารที่ทานในช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูนิดนึงก็คือเลือกรับประทานอาหารอ่อนๆนะคะอย่างเช่นอย่างบ้านก่อนเงี้ยถ้าใครท้องเสียเนี่ยคุณแม่ก็จะแบบแค่อย่างเดียวเลยคือข้าวต้มใส่เกลือนะคะไม่ให้ทานอย่างอื่นเลยนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นข้าวต้มกับเอ่อ โจ๊ก คือโจ๊กก็ได้นะข้าวต้มกับไข่เค็มหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูแล้วก็ เอ่อช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็งดพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์คาเฟอีนน้ำอัดลมอะไรต่างๆบางทีพวกเวลาบางทีเรามีท้องเราไปแก๊สนะคะดื่มน้ำอัดลมอะไรมันก็จะทำให้ท้องอืดนะคะ คือถ้าเกิดว่าเอ่อปวดท้องนะคะคลื่นไส้อาเจียนก็อย่าทานน้ำเยอะนะคะก็ทานน้ำจิบไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เอ่อที่สำคัญก็คือว่าอย่าทานอาหารที่ย่อยยากนะอย่างเช่นพวกตอนนี้งดเลยนะพวกเนื้อสัตว์พวกข้าวเหนียวหรือแม้กระทั่งพวก อาหารที่มาจากพวกนมเนยครีมอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาหารรสจัดอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ งดทำกิจกรรมหนักๆงดออกกำลังกายชั่วคราวนะคะเอ่อถ้าอาหารอาการดีขึ้นนะคะมันก็จะหายได้ภายใน สองสาม วันนะคะอันนี้ก็จะ ไม่ต้องไปพบแพทย์นะคะก็มีแนะนำผลไม้หรือผักที่ผักผลไม้ที่แก้อาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษนะคะที่อันนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อเป็นสูตรสมุนไพรโบราณบ้านเรานะคะก็ปู่ย่าตายายก็แนะนำกันมาเช่นถ้าเกิดใครท้องเสียอาหารเป็นพิษก็ให้แนะนำให้ทานพวกฝรั่งนะคะกล้วยน้ำว้าหามๆหน่อยนะคะ มังคุดทับทิมหรือกินน้ำขิงอย่างเงี้ยค่ะมะพร้าวนะคะ ฟ้าทะลายโจรหรือกระชายก็ได้นะคะทีนี้ข้อควรระวังนิดนึงคือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นอาหารเป็นพิษที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะภาวะแทรกซ้อนมันก็จะเกิดได้ หลายอย่างแล้วก็อาจจะทำอันตรายถึงทำให้ช็อกหรือเสียชีวิตได้โดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนะคะหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันไตอะไรอย่างนั้นนะคะ อยากจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนะคะที่บ้านที่ถ้าเกิดบังเอิญว่ามีภาวะอาหารเป็นพิษเนี่ยนะคะเราจะดูแลท่านยังไงได้บ้างคือแน่นอนผู้สูงอายุเป็นช่วงวัยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะทีนี้ถ้าเกิด อาหารเป็นพิษเนี่ยก็อันตรายพอสมควรโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะมีโรคประจำตัวเรื้อรังนะคะ นี้นอกจากข้อแนะนำที่เมื่อกี้นี้เอ๋บอกไปแล้วนะในเรื่องของการปฏิบัติตัว โดยทั่วไปเมื่อเกิดอาหารเป็นพิษสำหรับผู้สูงอายุค่ะถ้าถ้าเราพบว่าผู้สูงอายุมีอาการอาเจียนร่วมกับท้องเสียเนี่ยนะคะก็คือ เอ่อควรจะงดไม่ให้ทานอาหารใดๆเลยนะคะในช่วงนั้นนะคะเพื่อให้กระเพาะอาหารได้พักนะคะแล้วก็ให้จิบน้ำเปล่านะคะแล้วก็อาจจะทานยาแก้คลื่นไส้ ทีนี้ถ้าอาการคลื่นไส้ทุเลาแล้วเราอาจจะเริ่มต้นป้อนอาหารที่อ่อนๆนิดนึงนะคะเช่นเป็นพวกซุปใสต่างๆนะคะซุปผักซุปที่มันมีน้ำใสๆนะคะที่มันมีเอ่อพวกเอ่อโปรตีนหน่อยนะคะหรือถ้าเกิดอาการดีขึ้นแล้วอาจจะต้องอาจจะเริ่มให้ให้เป็นข้าวต้มนะคะหรือกล้วยนะคะเอ่อแต่ว่าแนะนำว่าควรให้ปริมาณที่ไม่มากเพราะบางทีท่านอาจจะท้องแน่นท้องท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะคะแล้วก็เอ่อดูแลให้ท่านพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะนะคะแล้วก็จัดที่นอนให้เอ่อในห้องพักมีอากาศถ่ายเทสะดวกมีลมพัดเข้าออกหมุนเวียนนะคะเพื่อไม่ให้ท่านเวียนหัวได้นะคะถ้าเกิดมีอาการแน่นท้องก็อาจจะชงน้ำขิงร้อนๆนะคะหรือยาขับลมอย่างเงี้ยเพื่อระบายลมในท้องให้ท่านหายอึดอัดนะคะแล้วก็ เอ่อ ถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุอาเจียนมากๆเลยนะคะ ทานยาแก้อาเจียนก็ไม่หายอันนี้ก็ผู้ดูแลอาจจะต้อง หมั่นสังเกตให้ดีนะคะแล้วก็ถ้าไม่หายจริงๆก็ต้องรีบพาไปพบแพทย์เลยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านถ่ายบ่อยๆโดยที่ถ่ายไม่หยุดเลยแบบนานติดกัน สาม สี่ ห้า ชั่วโมงเนี่ยนะคะก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลแล้วนะคะอย่านิ่งนอนใจเพราะอาจบางทีอาจจะทำให้เกิดอาการขาดน้ำนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการบ่งบอกเช่นอ่อนแรงหายใจลำบากนะคะหนังตาตกเนี้ยก็ก็ก็ต้องรีบไปเลยนะคะทีนี้อีกอีกเอ่อสาเหตุหนึ่งในเรื่องของการอาหารเป็นพิษที่อาจจะเกิดจากพวกสารเคมีหรือสารพิษต่างๆนะคะอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบมากขึ้นไปอีกอย่างเช่นเกิดอาการชาตามตัวหมดสตินะคะถ้าเกิดเป็นลักษณะนั้นก็ต้องรีบส่งผู้สูงอายุไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ ทีนี้ก็มีมีคำถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษเนี่ยมันต่างจากอาการท้องเสียแบบเรื้อรังยังไงนะคะคือแน่นอนค่ะอาหารเป็นพิษหรืออาการท้องเสียส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นครั้งเดียวนะคะเป็นอาจจะสองสองสามวันดีขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดเป็น เอ่อรุนแรงหน่อยพอรักษาสักพักหนึ่งก็จะหายแต่ว่าลักษณะของอาการท้องเสียเรื้อรังเนี่ยมันเป็นลักษณะของอาการที่เป็นอาการท้องเสียต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าสองสัปดาห์หรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะนานถึงสี่สัปดาห์เลยนะคะอันนี้ก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุเหมือนกันนะคะเช่นเอ่อบางทีอาจจะเกิดจากโรคที่ทำให้เกิด ปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยหรือการดูดซึมที่ผิดปกติเช่นบางคนเป็นโรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเป็นมะเร็งตับอ่อนนะคะอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยปัญหาในเรื่องของลำไส้นะคะ ก็จะทำให้ท้องเสียเรื้อรังอยู่ตลอดเวลานะคะหรือบางคนเป็น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เนื้องอกมะเร็งบางอย่างที่มันไป สร้างฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นทำให้ลำไส้เพิ่มการหลั่งน้ำออกมามากขึ้นอันนี้ก็จะทำให้อุจจาระเหลวลงแล้วก็มีอาการท้องเสียเรื้อรังได้เช่นกันนะคะหรือบางคนผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของกระเพาะอาหารหรือลำไส้ที่ทำงานได้ลดลงเนี่ยนะคะหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารบางประเภทเนี่ยก็จะทำให้เอ่อเกิดปัญหาของการย่อยอาหารหรือเกิดส่งผลถึงลำไส้แปรปรวนได้เช่นกันนะคะ นอกจากนั้นสาเหตุอื่นๆก็ยังมีเช่น ปัญหาจากอารมณ์ความรู้สึกความเครียดนะคะการติดเชื้อบางอย่างนะคะโรคบางอย่างเช่นโรคไทรอยด์เบาหวานนะคะหรือแม้กระทั่งภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะหรือแม้กระทั่งการทานยาบางชนิดที่ส่งผลต่อการขับถ่ายนะคะ ในกรณีของผู้สูงอายุนะคะที่เกิดมีปัญหาในเรื่องของการอาการท้องเสียเรื้อรังเนี่ยนะคะก็เป็นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะเพราะบางทีถ้าเกิดท้องเสียปล่อยให้ท้องเสียเรื้อรังบ่อยๆเป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีแรงขาดสารอาหารแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งบางทีเนี่ย อาการของท้องเสียเรื้อรังมันจะเป็นอาการเริ่มต้นหรือบ่งบอกถึงอาการที่เป็นโรคร้ายเช่นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูแลผู้สูงอายุนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของท้องเสียที่แบบเป็นๆหายๆท้องผูกสลับท้องเสียที่เป็นมานานเกินสองสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์เนี่ยก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะคุณหมอท่านก็จะทำการวินิจฉัยค่ะว่าเอ่อท่านก็จะดูว่าโรคท้องเสียเรื้อรังเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เช่นถ้าเกิดจากการติดเชื้อก็ให้ยาปฏิชีวนะชีวนะนะคะถ้าเกิดจากการเป็นพยาธินะคะหรือ เอ่อเป็นเนื้องอกเป็นลำไส้อักเสบก็ให้ยาปฏิชีวนะแก้แก้ไขไปตามอาการนะคะแล้วก็สำหรับฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับผู้สูงอายุที่ เอ่อมีอาการท้องเสียนะคะไม่ว่าจะท้องเสียแบบรุนแรงไม่รุนแรงนะคะหรือเรื้อรังไม่เรื้อรังเนี่ยก็แนะนำว่าผู้ดูแลนะคะ เอ่อก็อย่านิ่งนอนใจนะคะหรือถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเองที่เริ่มมีอาการท้องเสียแล้วมันไม่หายภายในวันสองวันนะคะอันนี้ก็ก็แนะนำหรือมีอาการข้างเคียงที่แบบทำให้อ่อนแรงลงนะคะหน้ามืดเป็นลมหรือทำให้ ทานอาหารไม่ได้ปวดท้องเรื้อรังอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็แนะนำว่าอย่านิ่งนอนใจนะคะ ไปพบคุณหมอซะนะคะเพื่อที่จะรักษาให้หายนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะบางทีเรื่องพวกนี้เป็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นโรคที่โอ้ยใครๆก็เป็นกันแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่รักษาให้ดีมันก็อาจจะส่งผลต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเป็นโรคอื่นๆตามมาได้ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะก็อย่าลืมค่ะเขียนคอมเมนต์มา แนะนำกันได้พูดคุยกันได้นะคะทาง Facebook คิว เอฟ เอ็ม นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก้อยต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ